สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
คุณศิริลักษณ์ครับ ในฐานะที่คุณศิริลักษณ์เนี่ยได้รับรางวัลนักทรัพยากรมนุษย์ดีเด่นนะฮะจากสถาบันทรัพยากรมนุษย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
เราอยากจะทราบว่าประวัติความเป็นมาของคุณศิริลักษณ์นี่เป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะงั้นขออนุญาตเริ่มจนจบปริญญาตรีเลยนะคะอาจารย์จบปริญญาตรีที่คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอะค่ะหลังจากจบปริญญาตรีมาก็ไปสอบนะคะจริงๆก็ไปสอบไปสอบคุณพ่ออยากให้เป็นครู
ครับ ครับ
เพราะว่าในในครอบครัวเนี่ยมีคุณน้าเนี่ยเป็นศึกษานิเทศคุณพ่อก็อยากจะให้เราเนี่ย ดำเนินรอยตามคุณน้านะคะแต่ก็เป็น พอเรียนจบก็ไปสอบบรรจุอะค่ะแต่สอบบรรจุได้ทำงานได้ไม่ถึงปีนะคะก็
ครับ
มีพี่ที่สำนักงานเยาวชนแห่งชาติ นะคะซึ่งตอนนั้นเขาเพิ่งตั้งขึ้นมาพอดีตัวศิริลักษณ์เองเนี่ยเคยไปโครงการเรือเยาวชนนะคะนี่ปอนมารูอะค่ะ
ครับ อืมครับ ครับ
พี่เขาคงเห็นหน่วยก้านนะคะว่าเป็นประเภทขาลุยค่ะอาจารย์ก็เลยชวนไปทำงานด้วยก็เลยขอย้าย
ครับ ครับ
ย้ายจากกระทรวงศึกษาซึ่งตอนนั้นเนี่ยไปสอนโรงเรียนมัธยมภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าในชีวิตความเป็นอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยนะคะ
อ๋อครับ ครับ ฮะ
ก็เรียนที่นั่นสองปี
ครับ
จบก็กลับมารับราชการได้อีกสักแป๊บหนึ่งเองค่ะอาจารย์ก็
อยู่ที่เดิมเหรอครับ หรือว่า
ยังอยู่ที่สำนักงานเยาวชนนะคะกลับมาได้ไม่ถึงประมาณสามเดือนนะคะก็ตัดสินใจขออนุญาตออกจากราชการแล้วก็มา
อืม อืม อ่า
ผจญ
กับ
ชีวิตการทำงานกับภาคเอกชนนะคะ
เอกชน ครับ
ซึ่งซึ่งตอนนั้นจริงๆท่านผู้ท่านผู้บังคับบัญชาที่ที่สำนักงานเยาวชนก็ไม่อยากให้ออกนะคะ
ครับ
แต่ตัวเองมองว่าอยากที่จะมา ใช้ ศักยภาพลองลองดูนะคะว่าในภาคเอกชนเป็นอย่างไรก็เริ่ม
ครับ
เรียนจบปริญญาโทตอนนั้นก็ประมาณปีสามสิบนะคะ
ครับ
ก็เริ่มออกมาทำงานภาคเอกชนนะคะมาทำงานภาคเอกชนครั้งแรกก็ยังไม่ได้อยู่ HR ค่ะจำได้ว่าไปเริ่มต้นที่บริษัท Aromatics ประเทศไทยจำกัดนะคะตอนนั้นจะอยู่ในส่วนของ
ครับ
เขาเรียกว่า คณะกรรมการบริหารนะคะจะเข้าร่วมประชุมกับบอร์ดต่างๆเหล่านี้ค่ะทำตรงนั้นได้สักแปดเดือนค่ะก็มีรุ่นพี่ที่ไปโครงการเรือเนี่ยชวนมาที่
ครับ อืม
Cooper and Lybrand
อ๋อ ฮะ
มาทำ training
ครับ
นะคะมาดู
เริ่มแล้วฮะ เริ่มแล้วเริ่มเริ่มเจอเอชอาร์แล้ว
เริ่มเริ่มค่ะเริ่มเข้ามาเริ่มพัฒนาคนตอนนี้ด้วยอุปนิสัยของเราในสมัยเรียนหนังสือเนี่ยค่ะก็จะชอบทำกิจกรรม
ครับ ครับ
ทำงานอาสาสมัครนะคะเวลาอย่างอย่างสมัยอยู่มัธยมปลายที่โรงเรียนวาสุเทวีนี่ก็จะ ปิดเทอมจะจะไปช่วยสอนหนังสือเด็กสลัมอะค่ะ
ครับ
นะคะพอเข้ามาในมหาวิทยาลัยนี่ก็จะออกค่าย
อืม
มันด้วยความทำกิจกรรมเนี่ย แล้วตอนไปโครงการเรือพี่ก็คงเห็นนะคะว่าเราเราชอบกิจกรรมและเรื่องของคนก็เลยชวนมาอยู่ที่
ครับ
Cooper and Lybrand มาทำทำทางด้าน
ครับ คงอยู่ไม่นานใช่ไหมฮะ
Cooper and Lybrand อยู่เกือบสองปีนะคะ
เกือบสองปี
แล้วพอดีก็มี Headhunter ชวนมาบอกว่า มีบริษัทแห่งหนึ่งเป็นคนบริษัทอเมริกันเนี่ยอยาก
อืม
กำลังหา
ครับ
คนทำสาย HR ซึ่งตอนนั้นตัวเองก็ยังมองว่าจะไปดีหรือเพราะว่าตัวเองชอบเรื่องพัฒนาคนแต่ว่าถ้าไปทำ
ครับ
HR นี่คือต้องไปเต็มรูปแบบซึ่งเราต้องบอกว่าเราไม่มีประสบการณ์นะคะ
ครับ
แต่เราพี่เขาก็ขยันขยอบอกไปสัมภาษณ์เถอะก็เลย
แสดงว่าไป
ก็ไปนะคะไปคุยเสร็จแล้วเนี่ยแต่ตอนที่คุยกับท่านผู้บริหารที่บริษัทนั้นซึ่งมาปรากฏภายหลังคือธนาคารเชสแมนฮัตตัน
ครับ อ๋อเชสแมนต้น
ซึ่ง ผู้บริหารที่ในธนาคารบอกว่าเขาหา HR มาเก้าเดือนแล้วนะคะตอนที่ไปคุยกับผู้บริหารเนี่ยก็เรียนกับเขาตรงๆว่า
ครับ อืม
ถ้าเป็นเรื่องพัฒนาคนเนี่ยเราโอเค
ครับ
แต่ถ้าจะให้มานั่งทำเรื่องอย่างตัวอย่างเช่นเงินเดือนหรืออะไรเงี้ยนะคะ
อืม อืม
คงต้องสอนเราเพราะเราไม่มีประสบการณ์
เอช อาร์ เอ็ม
ค่ะซึ่งเราเราไม่มีประสบการณ์และเรามีน้อยมากนะคะเราแต่ก็บอกเขาว่าเราเป็นคนเรียนรู้เร็ว
ครับ ครับ อืม
ถ้ามีคนสอนมีคนไกด์นี่เราคิดว่าเราไปได้เร็วนะคะ
ครับ ครับ
เขาก็คงไม่ทราบไปเป็นตรงไหนก็ตกลงอะค่ะให้เข้าไปร่วมงานก็เริ่มชีวิต
ครับ
HR
ครับ
ตรงเต็มตัวนะคะที่ธนาคารเชสแมน
ครับ